สวัสดีครับมาพบกับจานิก บ้านสวนดาผานะ หลังจากไปเกณฑ์ทหาร สิบสอง วันครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มาดูผักที่เราไม่ได้อยู่รดน้ำมันนะครับ ฝากน้องรดบ้างไม่รดบ้างนะ นี่นะครับ ผักชีเราเรียบร้อยแล้วครับ แก่ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองเอาตัวนี้นะ ผมจะลองทิ้งไว้ เผื่อได้เมล็ดมันนะ อันนี้ผมจะยังไม่รื้อทิ้งนะ ผมจะเอาไว้รอบหน้า ที่ผมปลูกไว้ก่อนผมไปเนี่ย เห็นไหมมันไม่ได้รดน้ำมันก็เลยขึ้นได้แค่นี้ ดูต้นกะเพรานะครับ ดอกแก่แล้ว เดี๋ยวหาวันว่างมาตัดแต่งกิ่งให้มันแตกยอดเป็นพุ่มสูงๆนะ นี่นะ นี่นะเพื่อนๆนะ พริกก็ไม่มีคนรดน้ำกำลังออกลูกนะ นี่มะเขือเทศก็ไม่โดนน้ำสักทีมั้ง เป็นลูกแล้วแต่ใกล้แต่ตะไคร้นะผมแนะนำเลยนะเพื่อนๆดู แต่กอดีมากเพื่อนๆปลูกแต่ต้นแต่ แต่กระถางนี้แปลกมากนะ กระถางนี้ไม่ ไม่แตกกอเหมือนกระถางนี้เลย นี่ มาดูโซนนี้ผักบุ้งเราก็ แก่ทิ้งแล้วนะครับ ผักบุ้งแก้วแล้วก็พริกนะพริกกำลังนะหญ้าก็ขึ้นนะ ต้นหอมก็น่าจะ ไม่มีคนมาเด็ดไปกินก็น่าจะมีคนไปเอาไปกินแหละ นี่นะเพื่อนๆนะ แต่ก็พุ่มกำลังสวย ตัวนี้เหมือนกันวันนี้ผมเพิ่งเอาหญ้าออกนะแปลงนี้นะเนี่ย ประมาณนี้นะพริกก็ยังไม่ได้นี่ เดี๋ยวว่างๆเราค่อยนี่รดน้ำก่อน นี่ครับผม เนี่ยเห็นไหม ต้นหอมหอมแบ่งบัวเลยผมนะ กำลังขึ้นสวยๆแต่ไม่ได้ดูแลเดี๋ยวเราหาวันว่างๆมา อันนี้นะเพื่อนๆนะ กับบรรยากาศ วันหยุดสงกรานต์นะครับ ไม่มีใครอยู่แล้วจะกลับบ้านรถก็พังนะครับ นี่เดี๋ยวผักเราจะเริ่มกลับมาปลูกหลังสิ้นเดือน นะเพราะว่ามีภารกิจต้องไปฝึกอีกวันที่สิบ เก้าถึงยี่สิบหกนะเพื่อนๆนะนี่ วันนี้ก็แค่นี้หญ้าก็เริ่มยาวแล้วนะ หญ้าแทงขึ้น ข้างอันนี้นะครับต้องมาเด็ดออกนะนี่ นี่นะเราต้องมาไล่เก็บขอบหญ้าอีก แบบนี้นะเพื่อนๆนะ ผ้าคลุมหญ้ามันก็คลุมดินมันก็ดีนะครับ มันดูแลง่าย ไม่อยู่ เราไม่อยู่ก็ฝากทีมงานเนี่ย สะระแหน่ก็ เหี่ยวนะครับเดี๋ยวโดนน้ำวันนี้แล้วครับนี่กำลังรองน้ำอยู่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวหาเวลา ตัดแต่งก่อน ตัดแต่งดอกอันนี้ทิ้งก่อนเดี๋ยวกะเพรามันจะแก่มันจะ ไม่โตนะ เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูเนี่ยกำลังรองน้ำนะครับนี่ เพื่อนๆไอ้นี่ก็ลมพัดฝนตกนะไม่อยู่มีฝนตกวันหนึ่ง จุลินทรีย์แต่แปลกนะไม่ จากแดงๆหรือมันเราไม่ได้อยู่เขย่าเออมันแดงอยู่นะครับเพื่อนนี่จุลินทรีย์นะ มันแดงอยู่นะเพื่อนๆแค่เราไม่ได้เขย่ามันเฉยๆสองขวดนั้นก็ยังแดงตลอดอยู่ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวดินปลูกดินอะไรเรา มาลองรดน้ำกันดูหน่อยนึง นี่นะต้นนั้นยังไม่ได้รดเลย นี่นะเพื่อนๆนะ กับ การเรียนรู้เกษตรหน้าบ้านพักเรานะ จะได้กินไหม นี่นะเพื่อนๆนะออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้ว คือผมมีความคิดว่า นะ อ่าแกบใหม่แกบใหม่ปลูกได้นะแต่มันจะโตช้าเนี่ย นี่คือแกบใหม่แต่ว่าผมไม่ได้ปลูกอะไร มันก็จะเป็นแกบเก่าไปในตัวเพราะว่าเรารดน้ำมันทิ้งไว้ทุกวัน เนี่ยเห็นไหมกว่ามันจะโตต้นพริก เนี่ยต้นนั้นก็ยังไม่โตเลยนะ จะสองเดือนแล้วมั้งจะสองเดือนแล้ว ตั้งแต่ที่ทำคลิปว่า ปลูกผักในแกบใหม่ แต่กะเพราโตดีมากนะแกบใหม่นะเนี่ย กะเพรานี่ก็แกบใหม่นะแต่มันโตดีมากเลย นี่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามา ทำคลิปตัดแต่งกิ่งอีกวันหลังนะวันนี้เอาบรรยากาศแค่นี้มาฝากก่อนนะครับเพื่อนๆ กับวันหยุดสงกรานต์นะครับผมไม่ได้อยู่สิบสองวัน